เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Roblox อยู่ในแบบเดิมแล้วเกมนะเป็น อี พี สองแล้วน้องนะอ่ะ เพราะว่า อี พี แรกเรายังแบบแปลอะไรไม่หมดไงเออ เพิ่งเพิ่งจบด่านไปเลยแกเออเลิศเลิศเลิศ เดี๋ยวเราต้องเก็บเงินให้ได้สามร้อยนั่นเองนะสามร้อย เออมา อีกร้อยห้าสิบเองสู้ๆนะน้องนะ นี่ดูดิอีพวกนี้ก็จะกระโดดกระโดดไปดอก เนี่ยกูก็ไม่ทันมันอีกแหละแล้วด่านนี้มันไม่มีเงินเลยนะประเด็นอะอ้าวแล้วกูลงมาทำไมอะกูอยากขึ้นไปไหมอะโอ้ยโอ้ยมึงมันขึ้นไปไม่ได้แล้ว เออช่างมันเถอะ ด่านนี้อีกแล้วเหรอทำไมมึงต้องให้ทำไมมึงต้องเอาด่านเก่าๆมาด้วยวะย่าเสียเวลา อ่าแล้วมันก็จะเป็นซอมบี้ดอกเออโอ้แล้วมันก็จะมากัดกูแล้วมันจะมากัดกูแล้ว มึงอย่าไปมึงอย่าไป อีห่าเอ้ยอีห่าโอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว หลบมุมไว้ก่อน อุ้ยอีเว เออ เอ้าถึงผ่านก็ไม่ได้เงินเหรอเนี่ยคือต้องเก็บเหรียญเราอย่างเดียวเหรอสัตว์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  อ๋อมึงแปลว่าการตายไม่สำคัญสินะโอเคงั้นกูจะตายให้มึงอุ้ยมันได้เงินแล้วสิบห้าบาทเองอีดอกไม่คุ้มเลย สาม สองหนึ่ง กูรีบ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เรื่องกูค่ะเรื่องกู กูจะไปเก็บเงินค่ะ อ้าวอ้าว ไอ้เหี้ยน่าเหี้ยชิบหายเลย อ้าว โอ้ย อย่างงี้ก็ได้เหรอแล้วกูจะได้เงินง่ายไหมเนี่ยอี อีควายแต่สัตว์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  เฮ้ยฮ่า Help me help me help me รอไปวายของกูค่ะของกู กูจำได้ว่าไปอุโมงค์แล้วมันรอดมึง อุโมงค์คือมีตังค์เยอะมากเฮ้ยกูได้แล้วอุ้ยกู จะเอากูจะเอามึงทำไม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  โอ้ยสี่สิบห้าห้าสิบห้าสิบห้าอุ้ย เอาเพชรก่อนเอาเพชรเอาเพชรเอาเพชร เลิศ อุ้ยอีนี่อยู่ดีก็วูบได้อีเวน แป๊บนึงนะด่านนี้อีกแล้วเหรอ พี่ไม่ชอบเลยอะด่านเนี่ย เน็ตกูไม่ดีฮะเอ้ยกูว่า เน็ตมันหรือเน็ตกูวะ อุ้ยสัตว์ตกใจ แป๊บนึงนะ มันอยู่กับเราถาวรเลยปะวะ กูก็รอดแล้วสิ ไม่แน่เหมือนกันนะบางทีแมปอาจจะแคบก็ได้นะมึง ว้ายว้ายไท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 ยเฮ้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 เอาของกูค่ะของกูเนาะ อืม เข้าได้ไหมเว้ยเลิศแก เก็บให้หมดเลย เจอเพชรด้วยเอาแม่งเลยค่ะ อุ้ย อุ้ยได้สองร้อยแล้วอีห่าเลยแบบเดียว <laughs> เออใส่รองเท้าไฟมันดีนี่เก่งแกโอ้ยเลิศเลิศเลิศ โอนอุ้ย อีนี่อีกแล้ว ว้ายว้ายน่ากลัวมากอีเวนอุ้ยอีเวนหน้ามึงน่ากลัวมากอย่าโอ้ย วีแกมันเข้ามาในลิฟต์แล้ว มึงหน้ามันน่ากลัวมากเลยหาหน้าเหี้ยมากเลยอ่ะเอ้ยเฮ้ยเอา เอาเอา คุยคุยคุย คุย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  คุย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  ขอบคุณค่ะอุ้ยเย็นนี่จะมาเก็บแข่งกูเหรอฮะฮะ อุ้ยมึงไม่เอาไม่เอากูไม่เล่นกูไม่เล่นกูไม่เล่น อีนี่มันลายอีนี่มันลายอีนี่มันลาย เอ้ยไปดีกว่า เดี๋ยวคนดูเบื่อกันนะครับ อืม เอาแล้ว เอาแล้ว ไม่มองมันนะไม่มองมัน ถ้าเกิดมันมาปุ๊บก็คือต้องมองมันนะประเด็นอ่ะอุ้ย เชี่ย เฮ้ย เน็ตกูไม่ดี นานไอ้นั่นตายละ อุ้ยอีห่า กูมองมึงอยู่กูมองมึงอยู่โอ้ยเวน อีห่าล่าเอ้ยอีห่ากูมองนิดเดียวก็ไม่ได้ยอม กูจะแย่งมึง อยู่ตรงนั้นมึงไม่เอากันหรอ เพชรอยู่ไหนวะมึง มึง กูมองหากันออก ตัวอะไรอ่ะไอ้ห่า อะไรของมันวะ ตัวอะไรอ่ะ เจ็ด อีลิฟนี้มันมีแบบ เออจริงๆนะสิ่งที่รอดตรงที่รอดที่สุดอ่ะก็คือตรงนี้ฮะ ขึ้นไปอย่างเงี้ยเนี่ย นี่คือสิ่งที่รอดที่สุดนะ โอ้ยมันจะมาสิ่งที่รอดที่สุดอีห่ากูเลยจะไม่ได้เก็บเงิน ของกู ตุ๊กตาแอนนาเบลเอดา ไหนวะโอ้ย มืดมากอีห่าเอ้ยมึงส่องไฟฉายช่วยกูหน่อยเออสีชมพูแล้วอีห่าค่อยมองง่ายหน่อย ฟิงฟิงฟิงอะแกฟิงเออนั่นแหละไว้ไว้ไว้ เออเข้าไปเลย ฟันคนในลิฟต์เลยฟิงฟิงเลยแกฟิงเลย วายกูรอดกูรอด กูอยู่ตรงนี้ไปก่อน อ่ะเดี๋ยวตาสุดท้ายแล้วก่อน เกมมันเล่นเพลินอยู่นะเอาดี เกมสำหรับคนว่างๆอ่ะ เกมเฮียเนี่ย ของกูของกู กูไม่สน หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ เมื่อกี้เหมือนเห็นเพื่อนเราลดลดเลื่อนรถอยู่นะ โอเคตาสุดท้ายละ